สวัสดีครับผมพี่น้องครับ พบพ้อกันกับบ่าวอีสานสายล่าครับผมมื้อนี้ บ่าวอีสานสายล่าเช่นเก่าเช่นเดิมนะครับ ก็มื้อนี้ก็ มี ของพัสดุส่งมาให้นะครับผม จาก ดีนะครับ พี่ดีนะครับผม ตำบล พะวง อำเภอเมืองนะครับ จังหวัดสงขลานะครับผม ภาคใต้ครับผม อ้ายเพิ่นส่งมาให้ ใส่เบิ่งครับผมโดยที่บ่ได้เสียค่าใช้จ่ายนะครับผมก็ ขอบคุณหลายๆนะครับผมดีๆครับขอบคุณมากๆนะครับ ก็เป็นกาวดักนกนะครับผม อ้ายเพิ่นว่าส่งมาให้ รีวิวครับผมบอกง่ายๆนะครับ <laughs> ให้บ่าวอีสานรีวิวให้นะครับ แต่ก็ผมก็บ่รู้เด้ครับว่าสิไปรีวิวแบบใดนะครับผม กำลังคิดอยู่ครับนี่ ว่าสิไปรีวิวให้อ้ายเพิ่นแบบใดเพราะว่าผมบ่มีนกต่อกิ่งนะครับ แต่ว่าผมก็ว่าสิลองใส่แบบลำโพงคือเก่าล่ะครับนกล้อกับลำโพงนะครับผม แต่บ่รู้ว่าสิไปเฮ็ดประเภทใดแบบใดผมก็เปิดเบิ่งแล้วนะครับนี่ เดี๋ยวจังไปลองกันอยู่ทุ่งนะครับผม นี่ครับกาวก็ นี่แหละครับผม กาวดักนกนะครับ นี่ครับ เบอร์โทรก็ 0864843125 นะครับผม โทรไปถามเพิ่นได้นะครับถ้าที่ท่านใดที่กำลังนำหากาวต่อนกเขาใหญ่นะครับ หรือว่าสิเฮาสิเอานกเพนียดเฮาไปต่อนะครับแล้วก็ เฮาทากาวไว้ตามกิ่งไม้ก็ได้นะครับผมเพื่อนกป่ากระโดดไปเหยียบนะครับเพราะว่านกป่าเหนียวนะครับ บ่ยอมเข้าเพนียดก็ ลองใส่กาวตัวนี้เบิ่งครับผมไปทาไว้นะครับ ตามกิ่งไม้ที่เฮาต้นที่เฮาเอาไปต่อนะครับผมก็อาจจะมีผลก็ได้ครับ อาจสิถืกก็ได้นะครับผมเป็นไปได้นะครับ กันพลาดนะครับนี่ครับชื่อร้านเพิ่นก็ นี่เลยครับผม กาวดักนกสำเร็จรูปนะครับผม นี่แหละครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผม ก็เข้าไปเบิ่งได้ครับนี่ Facebook นะครับผม ชื่อเฟซเพิ่นก็กาวดักนกสำเร็จรูปนะครับ นี่แหละครับก็สิ มีเพิ่นรีวิวเพิ่นหยังเนาะพี่น้องเนาะ นี่แหละครับ นี่ก็รีวิวนะครับผม นี่แหละครับก็สิมีเพิ่นรีวิวเนาะ เป็นกาวเป็นการเพิ่นไปหาต่อนะครับ บ่แม่นกาวนี่สิต่อได้แต่นกเขาอย่างเดียวนะครับผมอย่างอื่น ก็มีนะครับ ลองทักเพิ่นไปเบิ่งครับท่านใดที่กำลังตามหากาวนะครับผม นี่แหละครับผมเพิ่นก็รีวิว ในเฟซเพิ่นล่ะเนาะ ติดนกจอกติดนกขอดติดนกหยังนะครับผมได้เบิด รีวิวการ ใส่นะครับผม นี่ผมก็สิเบิ่งตามอ้ายเพิ่นแล้วผมก็สิออกไปรีวิวให้เพิ่นนะครับผม ก็บ่ฮู้ว่าสิเป็นจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ ว่าสิหมานบ่นะครับว่าสิได้บ่แต่ว่าก็ นี่แหละครับผมก็สิรีวิวให้อ้ายเพิ่นก่อนนะครับนี่ชื่อร้านเพิ่นนะครับผม ที่เพิ่นส่งมาให้นะครับนี่ ชื่อเฟซเพิ่นนะครับผม ก็ลองทักเพิ่นไปเบิ่งได้ครับแล้วก็โทรไปได้ครับนี่เบอร์โทรนะครับผม นี่ครับ เดี๋ยวผมก็สิ ล้างกาวล้างหยังก่อนนะครับผมตามที่เพิ่นรีวิวให้เบิ่งครับแล้วผมก็สิออกไป ต่อนกเลยครับเอาไปรีวิวอยู่ทงครับผม ว่าสิรีวิวแบบใดก็รอลุ้นรอติดตามครับผม ก็บ่เว้าหลายเนาะพี่น้องเนาะไปเบิ่งภาพกันอยู่ป่าพุ่นละครับ ไปพ้อกันอยู่ป่าครับผมติดตามครับ ครับผมพี่น้องครับ ผมก็ได้มาฮอดไม้แล้วครับนี่ ไม้ก็แถวเก่าๆแล้วครับผม วนไปวนมาคือเก่าแล้วครับ เดี๋ยวผมก็สิไปหาหม่องก่อนเนาะครับผมว่าสิเอาหม่องจั่งใดนะครับต้นจั่งใดใส่จั่งใดนะครับ บ่เคยเลยครับนี่ ครั้งแรกนะครับผม <laughs> จักสิเป็นจั่งใดนะครับผม ได้บ่ได้ก็บ่ว่ากันเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวรอลุ้นเบิ่งครับผมเป็นวิธีแบบใหม่ๆครับพอได้ลุ้นกันครับ เอา ไปหาหม่องกันครับผม เอาพี่น้องครับผมนี่แหละครับ ใช้เวลาห่างดนพอสมควรครับผม โอ้สวยสิแล้วครับ ถึงกับเมื่อยครับ เอาใส่กระโจมไว้เลยนะครับนกตัวนี้นี่ลำโพงอยู่นี่ครับ กาวก็ติดไว้นี่ครับนี่ เอา สิมีนกมาบ่นะครับผมรอลุ้นรอติดตามเบิ่งครับ เรียบร้อยครับพี่น้อง เรียบร้อยครับ สูตรนี้ก็ได้ผลครับผม เยี่ยมเลยครับผม เสียงใหญ่บึ้มอีกแล้วครับ สุดยอดอีกแล้วพี่น้องสูตรนี้ สูตรกาวครับ เบิ่งพี่น้องเสียงใหญ่บึ้มครับตัวนี้ อู้ สูตรกาวนะครับผม รีวิวให้อายเพิ่นนะครับ ได้การคือกันครับผมนี่ อู้ลงปุบติดปับเลยครับ เถียงกันโดนเติบครับ นี่นกอันนี้เอาใส่กระโจมไว้เนาะครับผม ได้การแล้วครับ สูตรนี้ เรียบร้อยครับ แต่ว่าขนน่ะสิมุนแน่นะครับผม ขนมุนก็อดเอานะครับผมว่าถ้าได้ครับ พี่น้อง นี่ครับ ต่อกิ่งนะครับ แบบใส่ลำโพงครับ นี่ลำโพงอยู่นี่ครับนี่ เอาใบยูคาปกไว้นะครับ นกตัวนี้ก็เอามัดใส่กระโจมไว้เลยนะครับผม เอาค้างไว้เทิงงาไม้แล้วครับ เฮ็ดง่ายๆครับ แต่ว่าก็สิใช้เวลาใส่โดนเติบครับ เพราะว่า ทากาวครับยากอยู่ แต่วันนี้ก็สิแกะกาวออกนะครับ ต้องใส่เอาน้ำมานำเด้อพี่น้อง แนะนำให้เอาน้ำมานำครับ นี่ครับผม เอา หมานมาแล้วครับ แต้มนี่ แต้มแรกครับ เสียงใหญ่บึ้มอีกแล้วครับ หางบ่รู้ว่ากุ่นเองหรือจั่งใดนะครับผม โอ้ หางกุ่นเองครับ นกหางกุ่นครับตัวนี้ เบิ่งหางกำลังสิโป่งครับ เสียงใหญ่คือลูกผสมเลยครับผม แต่บ่รู้ว่าแม่นนกลูกผสมหลุดมาหรือเปล่านะครับ เพราะว่าเสียงใหญ่บึ้มเลยครับ คู่ไข่เจ้าพุทโธอีกแล้วครับ โจฮกโก โจฮกโก โจฮกโกนะครับผม เสียงคู่ครับ บินโดดไปโดดมาหลายเทื่ออยู่ครับ กว่าสิเข้ากว่าสิลงนะครับ เอา นี่แหละครับผมหน้าตาเนาะ โอ้ หมานมาแล้วครับแต้มแรกครับผม พอมีเวลาอีกครับ เดี๋ยวผมจะลองไปรีวิวอีกจักหม่องครับว่าจะเป็นยังไงครับผมหมานมาแล้วครับผมเสียงใหญ่บึ้มครับ รอลุ้นรอติดตามครับ พี่น้องครับวิธีแกะเขาก็เอามือชุบน้ำให้มันเปียกๆนะครับ แล้วก็แกะครับ ตอนพันเนี่ยเขาเอาน้ำทากิ่งอันนี้ก่อนเด้อครับผม เวลาเขาแกะมันสิได้แกะได้ครับ อันนี้ผมทาหน่อยพอครับ แกะยากครับเอาน้ำทาหน่อยพอ แล้วก็ย้ำเขาติดอันนี้บ่ต้องดึงแน่นครับ นี่ครับก็ค่อยแกะออกไปเนาะ เอา เดี๋ยวผมจะเอาแกะก่อนครับผม ก็ได้ไปอีกจักหม่องครับหรือจังใดก็สิ ถ่ายเบิ่งนะครับผม เอาพี่น้องครับผม หลังจากที่เก็บกาวเก็บหยังแล้วก็ มืดแผลคำแล้วครับ คือสิได้ไปซ้ำนี่แหละครับผม นี่เนาะพี่น้องเนาะถือว่าทำสำเร็จครับสูตรนี้ ก็สิใส่เวลาเนี่ยครับเพราะว่ามัน เขาติดกาวแล้วก็มาย่างน้ำมัน แกะกาวอีกนะครับผมแต่ว่าก็ถือว่าได้ผลครับ ยากแน่เรื่องของมันครับผมว่าจะได้นะครับผม ว่าจะได้ตัวนะครับ ถือว่าหมาอีกแล้วครับมือนี่ นี่แหละครับผมเอานะ ที่ผมใส่ครับ ติดต่อไปเลยครับนี่สนใจยังไงนะครับผม เลข2บ่ครับอันสุดท้ายเลข2เสียครับถึงน้ำครับผม ก็ซื้อเฟซอายเพิ่นก็ตามนี้แหละครับผมนี่ ครับผม เบอร์โทรกันนี่แหละครับ ตามนี้ครับผม จังใดสนใจจังใดก็อยากเฮ็ดคือบ่าวอีสานลองเบิ่งก็ ลองทักเพิ่นไปครับผมนี่แหละครับ ตามนี้แหละครับซื้อร้านเนาะซื้อเฟซเพิ่นนะครับ นี่ครับได้ผลนะครับผม สูตรนี้ได้การนะครับผมก็บ่เคยลองเลยครับนี่ครั้งแรกในชีวิตคือกันครับนี่ แบบใส่กาวแล้วก็ แถมเฮ็ดเป็นนกลอยครับใครอยู่ครับมันเข่าอยู่นะครับผม ก็ต้องมีน้ำมานำเด้อพี่น้องเด้อน้ำจะกวดครับให้ใส่กวดโคกมาไว้เถอะ ชุบน้ำแล้วก็เฮายังจับได้นะครับผมว่าซั่นมันสิติดมือนี่ครับ ผมแกะออกแล้วนะครับนี่ เป็นเลี้ยได้ใส่ได้อีกคือเก่าครับผม นี่ละ ก่อนท้าเขาก็ เอาน้ำพรมงาไม้ก่อนนะครับให้งาไม้เปียกแล้วก็ดึงกาวออกมาพันๆนะครับ ผมมาผู้เดียวครับบ่มีผู้ใดจับกล้องให้ครับผมก็เลยบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวถ้าไว้คลิปหน้าคลิปไหนครับเดี๋ยวผม มีตากล้องมานำนะครับเดี๋ยวผมสิ ถ่ายให้เบิ่งเต็มๆครับผม ว่าเฮ็ดจังใดนะครับ คลิปนี้ก็ ถือว่าผ่านนะครับผมรีวิวให้อ้ายเพิ่นได้สำเร็จนะครับ เอา สิฝากไว้ส่ำนี้แหละครับผม ก็สนใจก็ทักอ้ายเพิ่นไปครับ นี่แหละครับผม ลาว่าเอาไว้ถ้าต่อตัวใดบ่ลงดินหรือว่าตัวใดบ่เข้าเพนียดครับ ลองเฮ็ดจั่งซี้เบิ่งนะครับ บ่แน่ครับผม เดี๋ยวผมในอนาคตผมสิหานกแม่ตัวเชื่องๆเนาะ ผูกขาเลยครับ เอามาผูกไว้แบบนี้เลยครับนี่ แฮ่งสิดีครับ แฮ่งสิเข้าง่ายครับผม อันนี้มันมีกระโจมแน่ครับ มันเลยอยากลงยากครับ บางตัวก็เข้าไวเข้าช้าก็เป็นธรรมดาแหละครับผม การต่อนกนะครับ ถือว่าผ่านครับ เสียงใหญ่คล้ายๆลูกผสมหลุดมาครับ เพราะว่าหางขาดครับ ต้องเป็นนกที่หลุดมา บ่ซั้นเขาก็ปล่อยมานะครับผม เสียงใหญ่บึ้ม สนใจจั่งใดก็โทรมานะครับผม แบ่งครับ นี่แหละครับ ว่าแต่ได้ราคานะครับผม <laughs> ส่วนสิได้ก็ใส่ความสามารถใส่อิหยังหลายอย่างครับ โอ้ พี่น้อง ส่วนสิได้เนาะ คนต่อนกอีหลีสิรู้อยู่ดอกครับ นี่แหละครับผม เอา สำหรับมื้อนี้ผมก็สิฝากไว้ส่ำนี้แหละครับนี่ ผลงานการต่อกิ่งนะครับ ได้การคือกันครับผม กับลำโพงนะครับ ได้แนวเล่นใหม่ๆมาฝากพี่น้องนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอบบุญขอบคุณนะครับผม ขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมบ่าวอีสานนะครับผม ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวอีสานนำแหน่เด้อครับผม เพื่อผู้ทำคลิปสิได้มีกำลังใจนะครับผม เฮ็ดคลิปดีๆนะครับ คลิปการต่อนกหรือว่าวิธีการเฮ็ดจั่งใดเฮาสิได้เชลยนะครับ มาฝากพี่น้องนะครับผม ก็ติดตามไว้นะครับพี่น้อง ก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ครับ เพื่อคลิปสิได้แจ้งเตือนนะครับผม ก็สำหรับมื้อนี้ก็ผมบ่าวอีสานก็สิขออวยพรให้พี่น้องทุกท่านนะครับผม ให้อย่าเจ็บอย่าจนนะครับผม ร่ำๆรวยๆครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ แคล้วคลาดปลอดภัยจากโรคภัยอันตรายนะครับผม สำหรับมื้อนี้ผมบ่าวอีสานก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ครับ กับเชลยเสียงใหญ่ครับผม ไว้ถ้าพ้อกันคลิปหน้านะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ